ฝนฟ้าอากาศเช้านี้มีแถบสี เหลืองอยู่ทางภาคเหนือเกือบจะทุกจังหวัดเลยทีเดียวนะครับไล่ตั้งแต่เชียงรายพะเยา แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและก็เพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
นะที่เป็นพื้นที่สีเหลืองที่จะมีฝนตก แต่ในขณะเดียวกันถ้าดูจากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็บอกว่า ภาคเหนือเนี่ยจะมีอากาศร้อนนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับก็แถบจังหวัดที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นพื้นที่สีเหลือง ส่วนภาคอีสานเนี่ยฝน 10%
ค่ะ
นะครับภาคกลางฝนประมาณ 20% ของพื้นที่อากาศร้อนนะครับกรุงเทพอากาศก็ร้อนฝน
ค่ะ
20% ภาคตะวันออกฝน 30% นะครับอากาศร้อนเหมือนกัน ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับอันดามันนี้ฝน 60 ฝั่งอ่าวไทยก็ 60% เป็นเหตุการณ์ฝนฟ้าคะนองนะครับแถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาสนะครับส่วนฝั่งอันดามันฝน 60% นี่ก็อยู่ที่พังงากระบี่ตรังและสตูลครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสภาพฝนฟ้าอากาศที่ ก็ ถ้ามองในมิติของเรานะครับ หน้าร้อนนี่เริ่มต้นเดือนมีนาประมาณวันที่3วันที่4มีนาใช่ไหมที่ประกาศว่าเป็นเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีร้อนล่ะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดร้อนมากเนาะ
ร้อน แต่ช่วงสงกรานต์ร้อนมากพี่ถนอม
คือร้อนนะใช่แต่ว่ามันก็มีฝนตกลงมาหลายพื้นที่นะครับเราก็จะเห็นว่าสภาพพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยที่เขากรมอุตุให้สีนี่มีทั้งสีเหลืองสีแดงนะครับแล้วก็มีมาอย่างต่อเนื่อง
สี่ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ